สวัสดีค่ะ แนนค่ะ ศรินภัสร์ ลิ้มพรกฤติวงษ์ค่ะ
จะมีกี่คนมองเห็นสายตาที่อ่อนโยน ฉันมองเห็นเธอ จะมีสักคนบ้างไหมเข้าใจในแบบเธอ และรู้ว่าเธอเป็นยังไง และตัวฉันเองก็มั่นใจ ว่าฉัน รู้ดี เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส รู้ทันทีว่าเธอคือคนพิเศษที่ฉันนั้นรอมานาน ที่ฟ้าให้มาเจอกัน ให้ฉัน มีเธอ
อายุ 19 ปี ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ชั้นปีที่ 1 สาขาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ค่ะ ความสามารถพิเศษก็ร้องเพลงค่ะ แสดงละครได้ แล้วก็เป็นพิธีกรได้ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วที่ไปปฏิบัติธรรมเพราะว่าที่บ้าน ธรรมะธรรมโมกันค่ะ เพื่อความสงบทางจิตใจค่ะ ภาพใน Facebook ก็มีทั้งภาพที่เราแต่งตัวทำงานจี๊ดจ๊าดอย่างเด็กวัยรุ่นทั่วไป แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เป็นอีกบุคลิกหนึ่ง แต่ถ้าถามว่าชอบอันไหนคือชอบทั้งคู่เลย
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส รู้ทันทีว่าเธอคือคนพิเศษที่ฉันนั้นรอมานาน